Come On นี่คือซิงเกิลของต้นเมื่อเขาบอกว่าเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วเหรอ
คือแต่ว่าเรารู้สึกว่าต้นไม่ได้หายไปไหน
ใช่ใช่
มีข่าวคราวอยู่ในวงการตลอดไปร่วมแจมคอนเสิร์ตที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเยอะแยะเต็มไปหมด
ต้องบอกว่าเขาเสียงดีจริงๆนะ
โอ้ยสุดยอดจริงๆนะครับก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
มีข่าวของซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มต้นมาแล้วนะฮะต้องรอติดตามนี่เรามี
โอ้โห
ภาพมาให้ดูนะครับภาพอันนี้ไปถ่ายปกใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะเพลงใหม่เนี่ยก็ชื่อเพลงว่าโดยไม่มีเธอนะคะวันนี้มีเบื้องหลังการถ่ายปกแล้วก็เป็น
ปกซิงเกิล
sample เบาๆนะคะของเพลงนี้เนี่ยที่หนุ่มต้นที่เขาบอกว่าตั้งใจร้องให้ชาว True Music แล้วก็ Small Talk ได้ฟังก่อนใครเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ไป
สวัสดีครับต้นนะครับวันนี้นะครับต้นก็มาถ่ายรูปโปรโมทเพลงซิงเกิลใหม่นะครับซึ่งจะมีชื่อว่าเพลงโดยไม่มีเธอนะครับก็ บรรยากาศสนุกสนานมากก็คือมาตั้งแต่ตอนประมาณบ่าย 3นะครับแล้วก็ ทดลองชุดกันประมาณ 4-5 ชุดเลยครับแต่ว่าก็ต้องไปดูกันว่าจะเป็นลุคไหนจะเป็นชุดไหนอะไรยังไง
ภายในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้เธอกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคน ที่ดี ปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเลือนเธอให้ได้สักวัน ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มี โดยไม่มี โดยไม่มีเธอ
สำหรับเพลงใหม่ของต้นนะครับก็จะมีชื่อว่าเพลงโดยไม่มีเธอนะครับก็จะปล่อย premiere ทาง True Life ทาง True Music วันที่ 4 กันยายนนะครับแล้วก็จะปล่อยทางคลื่นวิทยุทั่วประเทศไทยเลยวันที่ 9 กันยายนยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วกันครับ
4 กันยายนนะคะทาง True Music ของเราได้ติดตามแน่นอนส่วนวันที่ 9 กันยายนนี่ก็ได้ฟังแน่ๆนะคะทางหน้าปัดวิทยุทุกหน้าปัดทั่วประเทศไทยเลยละค่ะ
ต้นนี่เป็นนะ
เป็นไรคะ
เป็นแชมป์ AF เลยนะ
ถูกต้อง
นี่ระดับแชมป์เลยนะ
ขนลุกเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นแชมป์และเสียงดีมาก
คุณลุกทำไมครับผม ฟังเสียงพ่อเลย
แล้วขนลุกเลย
นี่เขา AF10 เขาใกล้จบแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีอีกหนึ่งคนที่เป็นแชมป์เหมือนกัน
เป็นเหมือนกันเป็นแชมป์เหมือนกันนะคะ
ใช่เป็นแชมป์นะพูดให้จบนะ นะครับผม
MV ของเขาน่าจะได้ถ่ายทำกันนะคะช่วงกลางเดือนกันยายนนี้นี่แหละค่ะแล้วก็น่าจะได้ติดตามกันเร็วๆนี้นะคะก็
รอติดตาม
รอติดตามที่ True Music ของเราเนี่ยแหละ
แต่อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ